สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC คำหล้า ลำละครครับ พ่อฮักแม่ฮักคำหล้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ กะใกล้สิฮอดมื้องานแล้วครับ เหลืออีก 10 กว่ามื้อ กับพ่อแม่ก็ซอยซื้อตั๋ว มื้อเช้านี่ผมก็ขายได้แปดเก้าใบอยู่ ขายไปเรื่อยๆ ครับ ซอยกันทุกคน ซอยกันทุกคน พ่อแม่ก็ซอยกันสนับสนุนลูกสาวครับ ก้าวเดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง มื้อนี้ลูกสาวก็ยังขายของอยู่คือเก่าครับ ลูกสาวมาเช่าบูธเขาขายอยู่บ้านงานเขาเป็นงานใหญ่ครับ ต้อนรับพระธาตุพนมนี่แหละครับ อยู่ตรงข้ามฝั่งนะครับ พระธาตุพนมครับ ปกติก็ข้ามไปข้ามมา คนก็ข้ามไปหลาย เพราะคนบางคนก็บ่เคยขึ้นไปประเทศลาวเทื่อ ก็อยากไปเห็นประเพณีเขาเจ้า มันก็เลยหลาย คนก็เลยหลาย แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ มื้อนี้ก็สิมาขอชี้แจงคำที่ว่า เขาไปเว้าทบทบต่างๆ ว่า ป๋าลอง แม่พลอย แม่สุ ไปยอมเขา ไปยอมเขา ไปกราบไปไหว้เขา คือไปยอมเขา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความจริงครับ มื้อเช้านี่ มื้อคืนนี่ผมก็ขายของอยู่ร้านนี่ล่ะ ก็มีคนทักมาบอกผมว่า ป๋าลอง มีคนเว้าถึงแม่สุ เว้าถึงพ่อรองเนี่ย ผมก็เลยเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งก็เห็นช่องพี่น็อตนะครับ เป็นช่องพี่จังหนึ่ง เขามาเว้าอยู่ช่องพี่น็อต ประมาณนาทีที่ 52 53 นี่แหละ ว่าแม่สุ ต่อไปนี้เฮาดีกันเนาะแม่เนาะ เฮาบ่ต้องว่ากัน เฮาบ่ต้องใส่ร้ายป้ายสีกัน เฮาฮักกัน ผมก็สิขายยาหม่องให้แม่ แม่ผู้ใดอยากได้ยาหม่องก็ติดต่อผมเด้อ ไปรออยู่ แต่เราอยู่กรุงเทพฯ ไปถ่าเราอยู่แถวศาลพระพรหม หรือห้างนั่นห้างนี่ เขาก็เว้าไป เขาก็เว้าไปหลาย เว้าเรื่องแม่สุแล้วก็ แม่สุมาเฮ็ด MOU กับผมแล้วบัดนี้ แม่สุกับผมอย่าว่ากันเด้อ เขาก็เว้าในลักษณะจั่งซี้ เว้าไปเว้ามาก็ง้อมาหาช่องป๋าลองนี่ ช่องตืดปืดนี่ล่ะ เขาเลยเว้าคำแรกว่า พ่อรอง เฮาดีกันเนาะ วันที่ 1 ผมก็สิไปกินข้าวอยู่บ้านพ่อ วันที่ 1 มีนา พวกผมสิไปจัดงานอยู่พุ้นแหละ ผมสิแวะไปกินข้าวกับพ่อ ก็เว้าไปแล้ว ผมสิไปรีวิวร้านพ่อเขา ผมสิไปขายลาบขายก้อย ผมสิไปเบิ่งพนักงานเสิร์ฟ ไปเบิ่งหม่องห้องพ่อถ่ายทอดสดอีหยังก็เว้าไป เว้าไปยาวกับเกี่ยวกับผมนี่ก็เว้าไปอยู่ แต่ผมบ่ได้เข้าไปดอก ผมบ่ได้เบิ่ง เว้าไปโดนไปมา เว้าไปเว้ามา บัดลงสุดท้ายก็ว่า พ่อเฮาอย่าว่ากันเนาะบัดนี้เนาะ มาทำ MOU กับผมว่าต่างคนต่างจัด พ่อสิขายตั๋วก็เรื่องของพ่อ พ่อสิเคลียร์ไผก็เรื่องพ่อ พ่อกับผมสิบ่เอ่ยชื่อ ข้อยเลยเข้าไปบอกว่า ถ้าลูกพูดอย่างนั้นก็ดี โอเค ขอบคุณมาก พ่อลูกผู้ชายพอ ถ้าพ่อว่าไม่พูดก็คือไม่พูด มันก็ว่า โอ้ย ดี เห็นว่าพ่อรองเขามา จั่งซั้นจั่งซี้ พ่อรองเขามา ดีใจครับ ว่าจั่งใดก็พ่อ โอเคบ่ คันโอเคก็พิมพ์คำว่าโอเคมาให้ผมแหน่ ผมก็เลยพิมพ์คำว่าโอเคไป เขาก็เว้าย่องไปต่างๆ นานาสารพัดล่ะครับ ต่อไปนี้ผู้ใดจะไปว่าลาวเด้อ ลาวดีกับผมแล้ว จั่งซั้นจั่งซี้ พ่อสิขายตอกขายตั๋ว ก็เว้าไปหลายอยู่ครับ บาดนี้ก็ไปเว้า พี่พลอยมาบ่ พะนะ พี่พลอยเบิ่งอยู่บ่ ให้พี่พลอยเข้ามาหาผมจั่งซั้นจั่งซี้ มาทำ MOU กัน เฮาสิบ่ด่ากันว่ากัน เอ้า ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเฮ็ดจั่งซี้ก็เว้าจั่งซี้ เฮาก็ว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่เฮาบ่ไปเกี่ยวกับผู้อื่น บ่ได้เกี่ยวกับช่องใดผู้อื่นทั้งนั้น แค่นั้นแหละผมก็ออกหนีเลย เพราะว่าผมก็มีงาน เพราะว่าต้องรับลูกค้า หมู่พวกเพื่อนฝูงบางคนเข้ามาก็มานั่งคุยกัน แล้วก็ ผมก็แค่นั้นแหละ ตอนรอบดึกอีก มีคนโทรมาบอกผมว่า เอ้า เขาว่าเขาดีกับป๋ารองนี่ เขาสิให้ไปขอโทษช่องพ่อแดงกับช่องใบพลูบ่นะ เอ้า เขาว่ากับข้อยเขาบ่ได้เว้าจั่งซั้นเด้ล่ะ ถ้าเว้าจั่งซั้นข้อยบ่รับเด้อ มันจะไปเกี่ยวอิหยัง คนละช่อง ข้อยไปขอโทษอิหยัง ข้อยไปขอโทษช่องพ่อแดง ขอโทษช่องใบพลู ไปขอร้องขอโทษเพื่อหยัง เพราะเขาเป็นคนกระทำ เขาเป็นคนว่าตุ๊ข่อย ตุ๊ข่อยเป็นคนแก้คำ มันบ่มีวุฒิภาวะ มันบ่สมควรที่ไปขอโทษ เพราะฉะนั้นพวกผมบ่เว้า แล้วก็บ่กระทำตามที่เขาเว้า แล้วแต่เขาสิพิจารณา บ่เป็นหยังครับ สู้กันก็ได้ครับพวกผม ตาต่อตา ฟันต่อฟันก็ได้ เจ้าขึ้นตุ๊ข่อยขึ้น เจ้าขึ้นตุ๊ข่อยขึ้น ยามมื้อแลงก็รับไว้ดี ตุ๊ข่อยก็ตั้ง 4 โมงแลงครับ 4 โมงแลงก็มา 5 โมงแลงพ่อองลี 4 โมงแลงกับพี่พลอย 5 โมงแลงกับแม่สุ 6 โมงแลงกับป๋ารอง ทุ่มหนึ่งกับแม่สุ 5 โมงกับพ่อองลีครับ ลองเบิ่งครับ ได้ครับได้ ผู้ผมรับคำท้าเลย สิเอาจั่งใดก็ได้ สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ แต่หมู่เจ้าสงบก็ตุ๊ข่อยก็สงบ หมู่เจ้าหยุดตุ๊ข่อยก็หยุด บ่อยากสู้ความยาว บ่อยากสาวความยืด บ่ต้องมาดูถูก บ่ต้องมาเหยียดหยาม บ่ต้องมา มันสิได้จั่งใดล่ะครับ ตื่นขึ้นมายามเช้าก็พากันหุ่มบึ้นบึ้นอยู่คือหมานี่ หุ่มอยู่กับช่องพ่อแดงอะ หุ่มด่า หุ่มเว้าสารพัดสารเพ มันสิคืนดีกันได้จั่งใดครับ จั่งซี้บ่ต้องตอบโต้กันตั๊วครับ คนเฮา เหนือฟ้ายังมีฟ้าเด้ครับ อย่าคิดว่าเจ้าของเก่งครับ เพราะฉะนั้น เฮาบ่อยากเป็นศัตรูกับผู้ใด เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากฟังความเป็นจริงกับเข้าเบิ่งช่อง 71 วันฉลอง ช่วงนาทีที่ 52 53 ครับ เลื่อนไปเลยครับ นาทีที่ 53 ครับ ฟังเขา เขาเว้าว่าจั่งใด เขาเจรจาว่าจั่งใด เขาพูดว่าจั่งใด ทุกคนบ่ได้อยู่หั่นล่ะ เขาเป็นคนเว้าเองทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพ่อๆแม่ต้องเข้าใจว่าหมู่ผมอยู่เคียงข้าง ผมแม่สุ พี่พลอยอยู่เคียงข้างกับลูกสาวตลอด สู้เพื่อลูกสาวมาโดนแล้ว ขอสู้ต่อไป ไผสิบ่เห็นชอบเห็นนำก็ซ่าง ตาต่อตาฟันต่อฟันครับ หมู่เจ้าว่ามา ตุ๊ข่อยก็ตอบโต้ อย่าว่า คันตุ๊ข่อยตอบหมู่เจ้าอย่าโวย เพราะตุ๊ข่อยของจริงครับ บ่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีผู้ใด เว้าตามธรรมเนียม เว้าตามความเป็นจริง หมู่เจ้าสิทะเลาะกันหาว่าไอ้น็อตมาแทงหมู่เจ้าข้างหลังจั่งซั้นจั่งซี้ หมู่เจ้าก็แล้วแต่หมู่เจ้า เพราะว่าไอ้น็อตเป็นคนเว้าก่อน เอ่ยปากก่อน ตุ๊ข่อยก็รับ แค่นั้นเองครับ บ่มีหยังครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อๆแม่มา เดี๋ยวมีเรื่องหยังมื้ออื่นก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกครับ ออกมาเฮ็ดคลิปก็เพราะอยากให้พ่อๆแม่รับรู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งซี้ ไปเบิ่งเอาครับ ไปฟังเขาเว้าเอา ช่อง 71 วันฉลอง นาทีที่ 53 ขึ้นไป เขาไลฟ์ 2 ชั่วโมงครับ ฟังเอาครับว่าเขาเว้าอีหยังครับ เฮาสิได้ตาใส เฮาสิฮู้แจ้งว่าตุ๊ข่อยอยู่ซื่อเขาเว้าเพื่อตัวเพื่ออีหยัง ก็แค่นั้นเอง มันเป็นแผนการหยังเขาก็บ่รู้ แต่เฮาบ่ได้โง่ขนาดนั้น แค่นั้นเองครับ ขอบคุณหลายๆ อย่าข้ามโฆษณา ซอยสนับสนุนของป๋าลอง กดติดตาม กดให้กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ